สิบสอง และรัฐบาลไทยได้ตระหนักดีว่ามีการมาอาศัยอยู่ในประเทศไทย จึงมีการล้อมรั้วค่ายอพยพดังกล่าวให้เลยเส้นเขตแดนเข้ามาในประเทศไทย โดยมีจุดสังเกตที่เห็นได้ชัดเจนก็คือสระน้ำที่องค์การสหประชาชาติได้ขุดเอาไว้ท้ายหมู่บ้านเพื่อใช้สำหรับเลี้ยงดูชาวอพยพนั้นอยู่ในดินแดนประเทศไทย โดยได้ปรากฏหลักฐานและพยานมากมายที่ยังมีชีวิตอยู่ในยุคนั้น ได้ยืนยันว่าบริเวณดังกล่าวเป็นผืนแผ่นดินไทย เช่นอดีตทหารไทย อดีตเจ้าหน้าที่กาชาดสากล อดีตข้าราชการสภาความมั่นคงแห่งชาติ ผู้รับเหมาก่อสร้างไทยที่รับจ้างขุดสระน้ำ และอื่นๆ ดังนั้นจากหลักฐานและพยานที่เจ็ดคนไทยเดินไปในบริเวณดังกล่าว ทั้งๆที่ยังเดินไปไม่ถึงสระน้ำที่องค์การสหประชาชาติได้สร้างเอาไว้ในประเทศไทย ถือเป็นพื้นที่ซึ่งมีความปลอดภัยจากสงคราม จึงย่อมถือว่าเจ็ดคนไทยอยู่ในดินแดนประเทศไทย โดยไม่เคยปรากฏว่ารัฐบาลไทยได้เอื้ออำนวยการช่วยเหลือเจ็ดคนไทยในการชี้แจงประเด็นที่เป็นคุณและข้อเท็จจริงในกรณีนี้ให้กับกัมพูชาแต่ประการใด สอง พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยได้ตรวจสอบจากพยานบุคคล และเอกสารสิทธิ์ที่ดินทำกินในบริเวณหลักเขตที่ สี่สิบหก ถึง สี่สิบเจ็ด พบว่า เจ็ดคนไทยยังอยู่ในดินแดนประเทศไทย ซึ่งชาวบ้านเจ้าของที่ดินหลายรายซึ่งสูญเสียที่ทำกินจากกรณีที่เขมรมาอพยพอาศัยอยู่ในบริเวณหลักเขตที่ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด ได้ให้ปากคำตรงกันถึงสองครั้ง คือเมื่อวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ยืนยันว่ากรมที่ดินได้ออกเอกสารสิทธิประเภท สคหนึ่ง ของราษฎรไทยอยู่ในบริเวณสระน้ำที่ขุดโดยองค์การสหประชาชาติ ซึ่งเป็นที่ดินของนายหมาอันสมศรี และรวมถึงทิศตะวันออกของสระน้ำที่ขุดโดยองค์การสหประชาชาติ ซึ่งเป็นที่ดินของนายบุญจันทร์เกตธาตุตั้งแต่เมื่อ ห้าสิบหก ปีที่แล้ว หรือพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ทั้งนี้เจ้าของที่ดินบริเวณดังกล่าวได้ยืนยันด้วยว่าการลากเส้นปฏิบัติการตามที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นายกรัฐมนตรีกล่าวอ้างเมื่อคืนนั้น และพยายามให้กรมที่ดินสร้างหลักฐานนำที่ดินชาวบ้านไปวางหลังเส้นเขตแนวปฏิบัติการที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนั้น ไม่ตรงกับข้อเท็จจริง และไม่ใช่เส้นเขตแดนตามหลักเขตแดนเดิม พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ซึ่งการกระทำดังกล่าวมีความสุ่มเสี่ยงอาจทำให้ประเทศไทยต้องสูญเสียดินแดนและอาจเข้าข่ายการกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบ ซึ่งมีโทษสูงสุดคือประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิต จากพยานและหลักฐานดังกล่าวแสดงให้เห็นว่าหลักเขตที่ สี่สิบหก ที่ใช้อ้างในการปฏิบัติการในปัจจุบันนั้นมีการถูกเคลื่อนย้ายมาแล้วในช่วงที่ชาวกัมพูชาอพยพลี้ภัยมาอยู่ในประเทศไทย เอกสารสิทธิ์ที่ทำกินและการชี้จุดบริเวณที่ดินของชาวบ้านหลายรายยังแสดงให้เห็นว่าเส้นทางเดินของเจ็ดคนไทยซึ่งยังไม่ถึงสระน้ำขององค์การสหประชาชาตินั้นย่อมอยู่ในดินแดนประเทศไทย แต่รัฐบาลก็ไม่เคยให้การสนับสนุนเพื่อใช้ข้อมูลที่เป็นคุณเหล่านี้กับเจ็ดคนไทยเช่นเดียวกัน ประการที่สาม นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีไม่มีมาตรการตอบโต้กดดันใดๆที่เป็นรูปธรรมเพื่อหยุดยั้งการแสดงอำนาจอธิปไตยทางศาลในดินแดนที่ประเทศไทยซึ่งยังมีข้อพิพาทอยู่ ตามที่ได้ประกาศเอาไว้เมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในขณะนั้นนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะได้ให้สัมภาษณ์ในเวลานั้นว่า ไม่ว่ากรณีจับกุมจะเกิดขึ้นที่ฝั่งใดก็ตามเราเห็นว่าบุคคลทั้งเจ็ดคนควรได้รับการปล่อยตัวโดยทันทีด้วยเหตุผลที่ว่าฝ่ายบริหารนโยบายทั้งสองฝ่ายได้เคยคุยกันว่ากรณีที่เกิดปัญหาชายแดนลักษณะเช่นนี้โดยเฉพาะไม่มีอะไรบ่งบอกว่าคนไทยทั้งเจ็ดคนมีอาวุธ ไม่ควรที่จะมีการจับกุมและเข้าสู่กระบวนการของศาล ดังนั้นกรณีเจ็ดคนไทยที่เดินไปในบริเวณดังกล่าวจึงปราศจากอาวุธ แล้วยังมีการปล่อยให้กัมพูชาแสดงอำนาจอธิปไตยโดยกองกำลังทหารติดอาวุธและศาลของกัมพูชาในดินแดนประเทศไทยหรือดินแดนพิพาท ถือว่ากัมพูชาได้ละเมิดข้อตกลงแต่รัฐบาลไทยก็ไม่ได้มีมาตรการตอบโต้เพื่อให้ชาวเพื่อให้กัมพูชาหยุดการใช้อำนาจอธิปไตยทางศาลในดินแดนประเทศไทยได้แต่ประการใด ประการที่สี่ นักการเมืองและข้าราชการให้ข้อมูลอันให้ข้อมูลอันเป็นโทษกับคนไทยมาโดยตลอดโดยมีคำสัมภาษณ์อย่างต่อเนื่องของนายสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนายกสิทธิ์พิรมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ นายสานิตนาคสุขศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วรวมถึงข้าราชการกระทรวงกลาโหมและข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศอีกหลายคน ซึ่งระบุว่าเจ็ดคนไทยล้ำเข้าไปในเขตกัมพูชาแล้ว หรือพูดโน้มน้าวให้คนไทยยอมรับและเคารพอำนาจศาลของกัมพูชา หรือมีการเจรจาขออำนาจศาลกัมพูชาให้เร่งรัดคดีความล้วนแล้วแต่เป็นการยอมรับอำนาจศาลกัมพูชาและพูดให้เป็นโทษกับเจ็ดคนไทยทั้งสิ้น ทั้งๆที่ความจริงแล้วหลักเขตที่ สี่สิบหก และ สี่สิบเจ็ด ยังไม่ได้ข้อยุติระหว่างไทยกัมพูชาว่าหลักเขตแดนเดิมอยู่ในบริเวณใดและยังไม่ได้ผ่านความเห็นชอบจากที่ประชุมรัฐสภาตามรัฐธรรมนูญ พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบ ถือเป็นการกระทำที่ให้โทษกับเจ็ดคนไทยและเป็นผลร้ายที่ทำให้ราชอาณาจักรหรือพื้นที่พิพาทตกอยู่ใต้อำนาจอธิปไตยของรัฐกัมพูชา อันอาจเป็นการกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ซึ่งต้องระวังโทษสูงสุดจำคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิต แม้แต่การชี้แจงของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นายกรัฐมนตรีเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ว่าเจ็ดคนไทยล้ำเข้าไปในแนวปฏิบัติการของไทยนั้น โดยไม่ชี้แจงหรือโต้แย้งเพื่อให้ข้อมูลที่เป็นคุณต่อเจ็ดคนไทยย่อมทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อศักดิ์ศรีของประเทศชาติในการที่ทำให้กัมพูชาสามารถใช้กรณีดังกล่าวอ้างเป็นบรรทัดฐานแสดงอำนาจอธิปไตยทางศาลเหนือดินแดนประเทศไทยหรือพื้นหรือพื้นที่พิพาทได้ต่อไปทั้งกับ สองคนไทยที่ยังเหลืออยู่ในการพิจารณาคดีความในชั้นศาลของกัมพูชาและคนไทยอื่นๆที่อาจจะถูกจับกุมในพื้นที่ลักษณะเดียวกันต่อไปในอนาคต ห้า รัฐบาลไทยไม่สามารถแยกเรื่องเขตแดนกับการลงโทษเจ็ดคนไทยได้ เพราะกรณีนี้เป็นการลงโทษคนไทยที่ปราศจากอาวุธ จากการอ้างมูลฐานความผิดว่าเจ็ดคนไทยล้ำเข้าไปในเขตกัมพูชา ดังนั้นหากรัฐบาลไทยทำได้เพียงแค่โต้แย้งหรือประท้วงคำพิพากษาของศาลกัมพูชาว่าประเทศไทยไม่ยอมรับเส้นเขตแดนตามคำพิพากษา ก็เป็นเพียงการเยียวยาย้อนหลังที่ไม่สามารถแก้ไขปัญหาที่สำคัญยิ่งกว่าก็คือ ประเทศไทยไม่ปฏิเสธการใช้อำนาจอธิปไตยทางศาลบนดินแดนที่เป็นประเทศไทยหรือพื้นที่พิพาทอยู่ ซึ่งเป็นผลทำให้ห้าคนไทยต้องถูกพิพากษาลงโทษ และ จำคุกไปแล้วบางส่วนโดยศาลกัมพูชาอย่างไม่เป็นธรรมที่ผ่านมาและมีผลกระทบอย่างยิ่ง กับสองคนไทยที่เหลือซึ่งอยู่ในการพิจารณาของศาลกัมพูชาย่อมได้รับผลร้ายมากยิ่งขึ้นเพราะได้ถูกข้อกล่าวหาร้ายแรงและไม่เป็นธรรมว่าจะจะมีการจารกรรมข้อมูลจากมูลฐานความผิดคดีการล้ำเขตแดนกัมพูชา เพราะถ้าหากรัฐบาลไทยต่อสู้และกดดันว่าศาลกัมพูชาไม่มีอำนาจตัดสินเจ็ดคนไทยในดินแดนไทยที่พิพาทอยู่ สองคนไทยที่เหลืออยู่ย่อมไม่สามารถโดนข้อกล่าวหาจารกรรมได้ แต่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีกลับกล่าวว่าเป็นคดีที่ผูกพันเฉพาะคู่ความ โดยไม่ปฏิเสธไม่โต้แย้งไม่กดดันหรือการและไม่ต่อต้านการใช้อำนาจทางศาลในการพิพากษาลงโทษกับเจ็ดคนไทยในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ย่อมเป็นผลทำให้สองคนไทยที่เหลือต้องตกอยู่ในสถานภาพที่อันตรายมากยิ่งขึ้น ประการที่หก ประเทศไทยได้สูญเสียอธิปไตยเหนือดินแดนบริเวณหลักเขตที่ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด ไปแล้วโดยพฤตินัย เพราะ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม โดยดูจากวิดีโอเส้นทางเส้นทางเดินของเจ็ดคนไทยจะพบว่า ราษฎรไทยเข้าไปทำกินในที่ดินของตัวเองไม่ได้แล้ว เพราะมีชุมชนและทหารกัมพูชายึดครองดินแดนไทยฝ่ายเดียว โดยเงื่อนไข เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม ระบุในข้อห้าว่าระหว่างการสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนไม่แล้วเสร็จห้ามเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมทำให้กัมพูชาเป็นฝ่ายได้เปรียบ เพราะหากเจรจาตกลงตามที่กัมพูชาต้องการไม่ได้กัมพูชาก็ได้อาศัยเงื่อนไขดังกล่าวทำให้การเจรจาไม่แล้วเสร็จไปเรื่อยๆ ก็ทำให้ชาวกัมพูชาที่อพยพมาอาศัยอยู่ในที่ดินทำกินของไทยสามารถยึดครองและขยายชุมชนต่อไปได้อย่างไม่มีกำหนดระยะเวลา นอกจากนี้ยังมีการแสดงอำนาจอธิปไตยโดยกองกำลังทหารติดอาวุธของกัมพูชาโดยตำรวจตระเวนชายแดนของของไทยไม่สามารถเข้าไปได้โดยติดอาวุธ และยังมีการสำแดงอำนาจอธิปไตยทางศาลในบริเวณดังกล่าวจึงย่อมเท่ากับว่าประเทศไทยได้สูญเสียอำนาจอธิปไตยในบริเวณดังกล่าวไปแล้วในทางปฏิบัติอย่างชัดเจน เจ็ด ความอ่อนแอของรัฐบาลที่ยังแก้ไขไม่ได้แม้กระทั่งปัญหาป้ายหินแกะสลักกล่าวร้ายประเทศไทยอันเป็นเท็จบริเวณเขาพระวิหารว่าทหารไทยได้รุกล้ำเขตแดนกัมพูชาในบริเวณวัดแก้วสิกขาคีรีสวราเป็นปรากฏการณ์สะท้อนความล้มเหลวของ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม เพราะเงื่อนไขในข้อ แปด ของ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม ได้ระบุว่าในกรณีที่มีการพิพาทให้ใช้วิธีการปรึกษาหารือโดยสันติวิธีโดยไม่สามารถใช้กำลังทหารผลักดันได้ทำให้กัมพูชาเป็นฝ่ายได้เปรียบเหิมเกริมลุกล้ำยึดครองดินแดนประเทศไทยสร้างสิ่งปลูกสร้างเพื่อแสดงอำนาจอธิปไตยเหนือดินแดนในทางปฏิบัติ และกล่าวอ้างว่าเป็นพื้นที่ของกัมพูชาทั้งถนนอ้อมจากฝั่งกัมพูชารุกเข้ามาในฝั่งไทยถึงตัวปราสาทพระวิหารสร้างวัดสร้างตลาดสร้างชุมชนสร้างแผ่นหินกล่าวร้ายประเทศไทยและเชิญธงชาติกัมพูชาขึ้นสู่เสาในบริเวณวัดแก้วสิกขาคีรีสวราฝ่ายเดียว โดยที่ทหารไทยได้ปรับกำลังถอนตัวออกจากวัดแก้วสิกขาคีรีสวราแล้วย่อมถือว่าประเทศไทยได้สูญเสียอธิปไตยเหนือดินแดนประเทศไทยในบริเวณดังกล่าวแล้ว ประการที่ แปด หากยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม เราก็จะสามารถรักษาอธิปไตยของไทยได้ เหมือนดังที่บรรพบุรุษได้เคยได้ได้เคยทำสำเร็จมาตั้งแต่ในอดีต และไม่จำเป็นต้องทำสงครามเสมอไป เพราะอำนาจต่อรองทางแสนยานุภาพทางการทหารของประเทศไทย สูงกว่ากัมพูชา สามารถนำไปสู่การเจรจาต่อรอง เพื่อจัดทำบันทึกความเข้าใจฉบับใหม่ เช่น เอ็ม โอ ยู สองห้าห้าสี่ ที่ยุติเงื่อนไขความเสียเปรียบทั้งปวงที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยได้ พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ